I new survival, I and I, Rich and nine. In game last day on earth survival. Let come to see me now.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสำหรับมือใหม่นะทุกคน วันนี้มีอีเวนต์ล่าหัวแล้วนะครับ ได้ข่าวว่าแต้มต่อจากครั้งที่แล้วด้วยนะ โอ้ว้าว มันดีมากเลยแสดงว่าทุกคนที่ได้เล่นในครั้งที่แล้วนะครับ จะมีโอกาสได้ชุดซอมบี้แบบผมแล้วนะ ยินดีด้วยนะครับ ปรบมือให้กับทุกคนเลยนะ อันนี้ได้ข่าวมาก่อนนะ ทุกคนยังไม่ได้เข้าไปเช็คครับ ขอรับของฟรีกันนะ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะ บอกเลยว่ายินดีกับทุกคนจริงๆนะ ที่แบบได้ skin ฟรีแล้วก็ได้ชุดฟรีด้วยนะครับ ส่วนผมเสียตังค์ไปแล้วเรียบร้อยนะ เสียไปสามสิบเก้าอ่ะ สามสิบเก้าบาทนะครับ แต่ว่าได้ผู้สนับสนุนมานะ ได้ข่าวว่าผู้สนับสนุนถามมาอีกแล้วว่าจะเติมอะไรอีกไหม เราก็เกรงใจนะครับ เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวดูก่อน พาม <laughs> เฮ้ย แพ็คคนฝึกสัตว์ เฮ้ยทำไมไอดีหลักผมไม่มีอันนี้ขึ้นอ่ะเฮ้ยชุดเท่มากอะเหมือนชุดซาฟารีเลยทุกคน ใช่ไหมเฮ้ยที่ผมต้องเข้าไปเช็คแล้วอะมีขึ้นป่าวะ อ่า ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ปั๊มน้ำมันนะครับ เพราะว่า quest เนื้อเรื่องของผมเนี่ย เขาบอกให้ผมตรงดิ่งไปที่ปั๊มน้ำมันนะครับ นี่ ทีนี้เราก็จะสามารถอัพรถมอเตอร์ไซค์กันได้แล้วนะ ของที่ผมเตรียมไว้ก็จะมีนี่ครับ ชิ้นส่วนยาง ประแจ ทรานซิสเตอร์นะครับ ตะกรู แล้วก็ตลับลูกปืนนะ รวมทั้งในในไออะไรนะ กระเป๋ากระเป๋ามอเตอร์ไซค์ของผมก็จะมีอ่าถังน้ำมันนะครับ รวมทั้งแฮนด์มอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ จะบอกว่าชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ที่ที่เกินเกินมาเนี่ย เราสามารถเอาไปอัปเกรดรถมอเตอร์ไซค์ของเราได้นะ เดี๋ยวดูนะ แล้วแต้มขึ้นเยอะมากทุกคน ถ้าคุณต้องการอัปเกรดจักรยาน ยนต์อ่ะ <laughs> ให้เอามาเติมเห็นปะเนี่ย แล้วพอเราอัพขึ้นหนึ่งเลเวลนะครับ เราสามารถอัปเกรดเพิ่มทักษะของรถมอเตอร์ไซค์ของเราได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูนะ อ่า เลเวลเต็มอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ นะทุกคน แต่ตอนนี้ผมเลเวลสี่เอง ส่วนเราจะเลือกอะไรดีนะ ก็มันไม่สามารถกดรีได้ดังนั้นเนี่ย ผมเลือกสีเหลืองไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ามีกระเป๋าผมเลือกกระเป๋านะ ความจุอะที่มันเขียนว่าความจุอะครับ อ่า เห็นไหมความจุเนี่ย ความจุกับเศรษฐกิจก็ได้นะครับ ความเร็วก็ได้อัพได้หมดอะแต่ว่าเดี๋ยวผมขออัพสีเหลืองก่อนละกัน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาหาของเอามาเติมใหม่ได้ครับ ความทนทานอย่าพึ่งก็ได้ตอนนี้นะ อ่า นักรบเหล็กปลดล็อกพาหนะใหม่ อ่า อ่ะ อันนี้ผมตั้งแต่สมัยไหนเนี่ย <laughs> เก็บไว้ตอนไหนวะ เติมต่อไปครับ ตอนนี้เราเลเวลสี่นะ รู้สึกว่าต้องไปตามหาของมาเติมอีกแล้วสินะ แต่ว่ารู้สึก ย้อนกลับไปสมัยที่เล่นใหม่ๆครับทุกคน เออ ต้องมาหาของแบบนี้นะครับ โอเค ก็ quest เฮ้ย ได้ปืนกับ skin รถมอเตอร์ไซค์ครับทุกคน อันนี้เป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนะ อ่ะ หลายคนบอกว่าพี่อย่าเติมนะอันนี้ ก็โอเคนะครับ ไอ ดี นี้ไม่เติมแน่นอน อ่า รับของฟรีก่อน ก็เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มของกันต่อนะที่ดงต้นสนแล้วก็ป่าต้นสนก่อนกลับบ้านครับ เพราะว่า quest เนี่ยให้เรากลับบ้านเนาะ อ่า มีรถ มีรถตำรวจกั้นแสดงว่ายังไปทางหลวงไม่ได้นะ ต้องทำ quest เนื้อเรื่องไปก่อน เอ๊ะ ทำไมให้เรากลับบ้านนะ จำไม่ได้แล้วว่ามันมี quest อะไรต่อ หลังจากที่เรามีมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่าเราก็ craft ของครบแล้วนะ ไปบังเกอร์อัลฟาแล้ว ไปสอนอแล้วหรืออะไรอะ ถิ่นฐานเหรอ เฮ้ยไม่แน่ อาจจะมีคนแปลกหน้ามาเยือนที่บ้านเรานะครับ เดี๋ยวขอกลับไปดูก่อนละกัน แต่ว่าระหว่างทางผมขอฟาร์มไปเรื่อยๆนะ อ่า มีอีเวนต์ครับ อ่ะ อันนี้ไปไม่ได้เพราะว่าต้องมีมอเตอร์ไซค์เลเวลสี่สิบก่อน ซึ่งผมมีแค่เลเวลสี่ ยังไปสถานที่ที่เรียกว่าที่เก็บของเก่าไม่ได้นะครับ ก็ไปฟาร์มของที่ดงต้นสนก่อนแล้วกันนะ ถามว่าฟาร์มเราเอาอะไรกลับบ้านดีก็ แล้วแต่สมควรเลย <laughs> ไม้ก็ได้นะ เอาไว้เป็นเชื้อเพลิงนะครับ เฮ้ย ไม่ได้เอาพลั่วมาขุดไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรนะ โอ้โห แล้วสิบล้อเสียงดังมากเลย อืม โอ้ ถ้าสมมติ quest ถิ่น เนื้อเรื่องของถิ่นฐานมานี่ต้องใช้เวลาทำเยอะมากอะ เพราะว่าอะไร ใช้ไม้เยอะ ใช้หินเยอะ ใช้แร่เยอะนะครับ ไหนจะวัตถุดิบอื่นๆอีกนะ อ่ะ ค่อยๆทำกันไปครับคลิปนี้ มือใหม่เราก็จะเป็นมือใหม่ที่แบบ ช่วย คิดซะว่าเราทำเพื่อรอมือใหม่ทุกคนด้วยละกันนะครับ อ่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปมือใหม่ของผมจะช่วยเหลือทุกๆคนได้นะครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องนะ จุดไหนผมพลาดไปหรือผมผิดไปก็ มาแจ้งเตือนกันได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อย มาเช็คอีกทีว่ามันผิดพลาดตรงไหนนะ มีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง มาลุย เก็บเลเวลไปด้วยครับ ตอนนี้ผมจะเลเวลหนึ่งร้อยแล้วทุกคน คือถ้าเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยเราจะสามารถไปที่ clan ได้นะครับ ผมก็จะสามารถทำคลิป เกี่ยวกับ clan ได้อีกนะ เผื่อใครอยากเห็น clan อะไรแบบนี้ผมจะได้ ทำคลิปแยกไปเลยเกี่ยวกับ clan นะครับ เป็น Last Day on Earth วงเล็บ clan ไปเลยก็ได้นะ อ่า มีคอนเทนต์ให้ทำอีกแล้วเยอะแยะเลยในเกมนี้ มันเป็นความสนุกของคนเล่นเกมนี้นะ สมัยก่อนเราเล่นเรา เฮ้ย ทักษะนักย่องเบาเลเวลสามมาแล้วทุกคน ครบแล้วโว้ย <laughs> ขอดีใจนิดนึง ทุกคนสามารถไอ้นี่ได้นะครับ เบาเสียงได้นะ ถ้าบางทีผมเสียงดังเกินไปนะ โอเค ปลดล็อกไปแล้วนะ ทักษะนักย่องเบาทีนี้ผมก็สามารถปลดล็อกกล่องได้ทุกกล่องในเกมนี้แล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือแฮกเกอร์แล้ว มาหรือยังไม่แน่ใจอะ รถมอไซค์มาแล้วต่อไปเราก็ต้องคราฟเรือแล้วสินะ อ่า ผมว่าผมทำกำแพงบ้านเป็นกำแพงเหล็กก่อนดีกว่าป่ะ เฮ้ย โอ้โห เอาปืนมาเลยอะ แต่เป็นปืนชิปกันนะครับ ไม่แรง คุณพราว คุณพราว คุณสัตว์เลี้ยง นี่แน่เรียบร้อย ได้แครอทมาสองอัน รับของก่อนครับ ของเต็มแล้วอะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะแวะไอ้นั่นอีกไง ผมจะแวะไปที่อ่า พุ่มต้นสนอีกนะครับ ไหนก็มาแล้วเนาะ เผื่อๆผมต้องไปฟาร์มก่อนนะเนี่ย ชอบนี่ไง แต่ถ้าสมมุติผมเล่นผมเล่นในส่วนของแอ่งได้อะ มันก็จะมีเวลาที่แบบรออีก รอการคูลดาวน์ของพลังงานในอีกโหมดหนึ่งอะก็ดีนะ เออ มันดี เอาคบเพลิงมาใช้บ้างครับ ไม่ค่อยได้ใช้เลย <laughs> ยิ่งไอดีหลักนะ ดองไว้แบบนั้นเลยอะ บางทีก็ทิ้งครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ ไปครับ ตามเก็บของก็ตามฟาร์มเลเวลกันไปด้วย ตอนนี้เลเวลเก้าสิบเก้าแล้วนะครับ อีกนิดเดียวเราก็จะเลเวลร้อยแล้วนะ แต่ว่าเกมนี้มันไปตันที่เลเวลสองร้อยเก้านะ <laughs> ก็ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ แล้วก็การใช้อาวุธไฟในการตีซอมบี้เนี่ย จะมีโอกาสประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการที่ซอมบี้จะติดไฟด้วยนะ ถ้าซอมบี้ติดไฟก็ลดทีละสี่มั้ง มั้งไว้ก่อน <laughs> เรื่องตัวเลขนี่ไม่ค่อยแม่น อ่า ต้องสารภาพตามตรงว่าเรื่องตัวตัวเลขไม่ค่อยแม่นนะครับ ในการจำตัวเลข กับค่าสแต็กอะไรต่างๆอะไรพวกนี้นะ โอเค กระเป๋าดำหาจากไหน กระเป๋าดำมันจะแจกตามอีเวนต์ต่างๆอ่ะทุกคน อีเวนต์ฤดูกาล อีเวนต์แปลกๆ อีเวนต์เสบียงก็มีนะ แต่ว่ามันสุ่มนะครับ บางทีก็ไม่ได้นะ อีเวนต์เสบียง แต่ว่ามันได้ง่ายกว่าที่อื่นนะ แค่ไปเก็บซอมบี้ให้ได้แต้มครบ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มต่อรอบนะครับ แล้วก็ลุ้นเอา ดังนั้นหลายๆคนเลยบอกว่าอย่าพยายามทำกระเป๋าดำตกนะ หรืออย่าตายตอนที่มีกระเป๋าดำนะ ผมมีสำรองอีก อีกหนึ่งอันครับ อีกหนึ่งใบเออ ถ้าหายไปก็น่าจะเดือดร้อนเหมือนกัน <laughs> ใช่ไหม กระเป๋าดำตกนี่คือเดือดร้อนกันไปทั่วครับ แล้วยิ่งเกม อ่า ความเสถียรมันมีนะ แต่ว่าบางทีเรากดดูโฆษณาแล้วอ่ะ จะกดกู้ชีพอะไรแบบนี้ครับ พอดูโฆษณาจบเกมเด้ง <laughs> จบเลย เฮ้ยนี่ไง แมปถิ่นฐานโผล่แล้วแสดงว่าต้องมีคนในถิ่นฐานมาปรากฏตัวที่ อ่า บ้านของเราแน่นอนครับ ถ้าผมว่าน่าจะเป็นคอนเนอร์ใช่ไหม ไม่คอนเนอร์ก็คริส ไม่คริสก็ราเชลนะสองคน เฮ้ยแต่ผมว่าน่าจะเป็นคอนเนอร์ เพราะว่าราเชลนี่เราจะไปเจอที่แรกที่ตรงชั้นใต้ดินของโมเตลร้างนะครับ อ่า อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ค่อยพูดครับ แต่ว่าคลิปนี้เราก็ทำคลิปเกี่ยวกับการ อ่า ไปปรับแต่งรถมอเตอร์ไซค์แล้วกันนะ หลังจากที่เราตามหารถมอเตอร์ไซค์มาแบบพักใหญ่ พักใหญ่แบบพักใหญ่จริงๆอะ แล้ววันนี้เราก็มีรถมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ สำหรับ ไอ ดี มือใหม่นี้ ต่อไปก็ยังมีหนทางให้เราต้องทำอะไรอีกเยอะทุกคน ไหนจะ อ่า เรือที่ของบางอย่างก็หายากมากๆ และไหนจะรถ เอ ที วี ที่ผมใช้เวลาในการตามหา ทั้งเติมและไม่เติมนะครับ ในเวลา อ่า หนึ่งปีกว่า <laughs> แล้วถ้าเราไม่เติมล่ะ จะ จะต้องใช้เวลาในการตามหาของสิ่งนั้นกี่ปีกันก็ ขอให้พระเจ้าอวยพรให้ผมมีโชคบ้างละกันนะ ยืนเป็นดูโอแบบนี้แสดงว่าในเรดาร์นั้นก็คือเจ้าคาวาสกี้แน่ๆเลยอะผู้หมวดคาวาสกี้กับตำรวจของเขานะครับ โอเค ของเต็มแล้ว จริงด้วยครับ ผู้หมวดคาวาสกี้นะ ส่วนใหญ่ไอ้พวกที่เราให้ไปตามหา ส่วนใหญ่จะโผล่ตอนกลางคืนนะทุกคน มีช่วงเวลากลางคืนด้วยนะครับ เกี่ยวกับเกมนี้นะ กลาง กลางวันกลางคืนอะไรแบบนี้ครับ มาตินฟื้นคืนชีพ แล้วก็นายสิบคาวาสกี้นะครับ ถ้าเราเจอ quest เกี่ยวกับการตามหานายสิบคาวาสกี้นะ ให้เรามาตอนกลางคืนที่พุ่มต้นสนนะ เราจะเจอกับเขานะครับ อ่า พอพูดถึงเรื่องกลางวันกลางคืนเนี่ยผมก็ตระหนักขึ้นได้นิดนึงว่า เออ บางทีอ่ะ ไอ้ quest การปล้นอ่ะ บางทีมันก็ให้เรามาตามหาของพวกนี้ใช่ไหม ไอ้กลุ่มคนหรือกลุ่มสัตว์ต่างๆเนี่ย บางทีมันมีช่วงเวลาด้วยนะ ดังนั้นเนี่ย เราลองคำนึงถึงช่วงเวลานิดนึงอ่ะ อย่างถ้าเราไปตอนกลางวันไม่เจอเรารอตอนกลางคืนครับ แล้วค่อยไปหามันก็ได้นะ ต้องลองดูเดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับ ถ้าเราถ้าผมปล้นเสร็จแล้วนะ เออ แต่จริงๆ ไอ ดี นี้ทำมาเพื่อที่จะมาปล้นโดยเฉพาะนะ <laughs> หมายถึงว่าจะทำคลิปปล้นช่วยกับ ไอ ดี หลักอะครับ เราจะได้พบบ้านที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็จะได้เป็นแนวทางหรือเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆที่แบบเป็นสายปล้นเหมือนกันนะครับ เก็บเลเวลไปเรื่อยครับ แม้ว่าตอนนี้เราจะไม่ได้ buff ในการอ่าได้ เอ็กซ์ พี คูณสองมาแต่ว่ามันใกล้จะถึงหนึ่งร้อยเลยนะทุกคน ไม่แน่นะวันนี้หรือพรุ่งนี้ผมอาจจะถึงหนึ่งร้อยก็ได้นะครับ เราก็จะได้ไปที่แอ่งกันอีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ เออ แต่ต้องไปหา clan ก่อนนะ ยังไม่แน่ใจว่าจะไปอยู่ clan ไหนนะครับ clan หลักผมอยู่กับพี่ซีโร่นะ แต่ clan รองนี่เราจะอยู่กับใครเดี๋ยว ขอหา clan ก่อนนะครับ ถ้ามีคนรู้จักก็ดีนะ <laughs> เผื่อจะขอแบบของให้เขาคราฟของให้ใน clan เพราะว่าใน clan มันต้องใช้ของเยอะมากอะแล้วจริงๆใน clan มันต้องพึ่งพาอาศัยกันนะครับ แบบว่าคนนึงอ่าทำเครื่องนี้นะ อีกคนทำเครื่องนี้นะ แบบนี้ครับ มันจะได้ไปไวทั้งคู่นะครับ ไปไวทั้ง clan อะอัพธุรกิจ clan ให้มันไปได้ไกลแล้วก็ไปได้สูงขึ้นนะครับ ใช่แล้วใน clan เล่นกับเพื่อนได้นะเออแต่ว่าในตัวละครหลักตอนนี้ยังเล่นไม่ได้นะครับ ถ้าเขาเอา Sector เซเว่นกลับมาก็ไม่แน่นะ อาจจะเล่นกับเพื่อนได้ครับ เป็นเนื้อเรื่องที่ผมน่าสนใจมากแต่กำลังศึกษาอยู่ทุกคน ผมกำลังงงกับช่วงเวลาของอ่าในโหมดอ่า Sector เซเว่นนะครับ คือมันเป็นเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอะไปจุดจุดหนึ่งอะที่เราต้อง ผมก็บอกไม่ถูก <laughs> มันเป็นดินแดนหลังหลังกำแพงนี่แหละ เห็นเขาว่าพอ Sector เซเว่นเขาเอาอ่า Sector เซเว่นออกไปใช่ไหม ก็กลายเป็น clan ที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้แหละนะครับ แต่ผมยังหาจุดเชื่อมโยงไม่ถูกนะ อ่า สมัยนั้นผม ผมไม่ได้เล่นด้วยแหละ เออ ไม่ได้เล่นไปถึงจุดนั้นน่ะ ติดแงกไอ้ตรงหา หาของเติมเรือนี่แหละ มีอีเวนต์รถมอเตอร์ไซค์ด้วยอ่ะ อยากไปเก็บของจังเลย แต่ว่าเราต้องไปที่บ้านก่อนนะครับ ช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยว วันไหนก็ค่อยหาใหม่ได้นะ มาดูซิว่าใครมาหาเราที่บ้านนะครับ แต่ก่อนจะหาขอเก็บของก่อนได้ไหม ยังไม่ได้สร้างกำแพงนะทุกคน ไอช่วงเลเวลหนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย ที่ยังไม่ได้ไปปล้นบ้านคนอื่นไม่ต้องกลัวว่าจะโดนปล้นนะครับ ปล่อยให้มันโล่งๆไปก่อน ทำกำแพงไม้ไว้ก็โดนซอมบี้ตบอยู่ดี ครับน้องหมาหนึ่งตัว ยังไม่มีน้องหมาที่เป็นเพื่อนแท้เลยทุกคน คุยกับคนแปลกหน้าครับ เฮ้ยมีบ้านใหม่ ชัวร์ทุกคนถิ่นฐานแน่นอนครับแบบนี้ ต้องไปทำถิ่นฐานแล้ว ตอนนี้เราเข้าใจเริ่มแปลนพิมพ์เขียวในถิ่นฐานนิดหน่อยแล้วนะ ก็อาจจะต้องปรับปรุงกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เราค่อยๆทำกันไป แต่ที่แน่คือต้องฟาร์มไม้ฟาร์มหินกันอีกแล้วอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ต้องมีสักคลิปที่ไปฟาร์มให้ดูอีกแล้วนะ เก็บของก่อน ก็ก่อนจะจบคลิปนะครับทุกคน ใครชอบเกมนี้อยากเห็นผมเล่นเกมนี้บ่อยๆก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามกันนะครับ มีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ แล้วก็ยินดีต้อนรับ อ่า ผู้รอดชีวิตมือใหม่ทุกคนนะครับ ที่เพิ่งเห็นคลิปผมก็ตามหรือเพิ่งเล่นเกมนี้ก็ตามนะ เรายินดีต้อนรับทุกคนเสมอนะครับ อ่า เพราะว่าทุกคนก็น่าจะประสบปัญหาชะตากรรมเดียวกันในการเล่นเกมนี้นะ มีปัญหาบางอย่างที่แบบยังไม่ได้รับการแก้ไขนะ อย่างเช่นปัญหาในเรื่องของการปล้นที่แบบบอกจุดผิด บอกสถานที่ผิดมาอะไรแบบนี้ แล้วก็มาพูดคุยกันได้นะครับต้องจัดของอะบ้านเริ่มรก ไม่ว่าจะ ไอ ดี ไหนก็รกทุกอย่างอยู่ดีนะ แต่น่าจะได้เคลียร์เรื่องชิ้นส่วนของรถมอเตอร์ไซค์แล้วล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเอาไปเติมทุกวันอยู่แล้วนะ ใช่ไหม เออ จะได้มีของเก็บของกลับมาบ้านได้เยอะขึ้นครับ รวมทั้งอัพกล่องด้วย มีคนถามเรื่องว่าเราจะอัพเกรดกล่องยังไงนะ ก็คือเนี่ยเข้าไปที่นี่แล้วกดลูกศรชี้ข้างบนครับ มันจะบอกเองว่าต้องใช้อะไรในการอัพเกรดบ้างนะ ลองดูนะครับ เผื่อใครอยากมีชั้นเก็บของที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะ โอเค เนี่ยเห็นไหม อัพเกรดเป็นกล่องก็ต้องใช้ไม้ไม้โอ๊ก เออผมไปผมไปตัดไม้โอ๊กบ้างดีกว่าเนอะทุกคนเนอะ แล้วก็มา มาอัพเกรดกล่องนะครับ เตาหลอมผมคราฟไปหรือยังวะ โอ้ยมีอะไรให้ผมทำอีกเยอะเลยอะ แต่ปัญหาคือไอ ไอ ดี ไอ ดี นี้เนี่ยมันจะยากขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าเรามีเครื่องรีไซเคิลแค่อันเดียวนะครับ แต่ในเมื่อผมสัญญาแล้วว่าผมจะไม่เติม ไอ ดี นี้ก็จะพยายามเล่นไปให้มันดีที่สุด <laughs> ดีที่สุดเท่าที่ผมจะเล่นได้แล้วกัน อ่ะโอเค ใครมาเยี่ยมบ้านนี่นี่ไงคอนเนอร์ สวัสดีเพื่อนเกลอ ฉันมีข้อเสนอมาให้ อันนี้หมอพลังจิตนะครับ อ่ะโอเค ทุกคนคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
ถ้าไม่มีเธอวันนั้นคงไม่มีฉันวันนี้ ขอบคุณที่เธอที่ฉันดีกับฉัน ขอสัญญาเลยนะ ว่าคงมีสักวัน ที่ฉันจะตอบแทนเธอด้วยรักและหัวใจ นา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  นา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